สีโคตรดี
สวัสดีทุกคนนะวันนี้อยู่เกมใหม่ครับ 0.12.1 ภาคแท้ใช่ไหมครับ
โอ้ยเนี่ย
วันนี้อยู่กับพับอยู่กับเอสวันนี้ไม่ได้อยู่กับโฟร์อยู่กับเจอยู่กับพับอยู่กับเอส
หาย
มันหายไปอ้าวเอ้ยแล้วไอ้พับออกเหรอ
เปลี่ยน shader
เชดเดอร์ไหม
เชโด
เชดโดตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้มันอยู่
มาแล้วโอ้แสงจ้า
โอ้แสงจ้า มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
เฮลาเนก้า
อย่าเราดิก็
เฮ้ยอย่าตี
เฮ้ย มึงดูมึงเห็นมากูเป็นใคร ย่าจะตายแล้ว
ตายก็ตายดิจะได้ถือเป็นการเพิ่มเลือดด้วย
เรียบร้อยกูเกิด ได้เวลาตายของมึงแล้ว
อย่าตัดไม้ยอไม่หนก
เอสโค
เดี๋ยวพี่จะได้ไม่อัดก็เพราะมึงให้เดินผ่านทำไม เดินผ่านทำไมตัดไม้อยู่
ไปปั๊บ เกิดใหม่ภายภาคหน้าไปพี่ โอ้โหผมไม่ไปเกิดใหม่ไม่ยอม แต่พี่ เฮ้ยไทยแลนด์ทันเดอร์มึงฆ่ากลัว
เอสค่ะ
คิวเลย
เอาจริงเอสมาเล่นคือเครื่องเก่าผมไงโทรศัพท์เก่า ซึ่งเล่นแต่บ่อยมากเครื่องนั้นชื่อ Thailand Thunder
ไอสัตว์มึงรู้ป่ะ
Thunder กับ Herobrine กำลัง VS กันครับ Herobrine โคตรกากอะ
เฮ้ยเราอาหารจะหมดไอ้เหี้ย
ทางแม่ง
เปิด
กูไม่หมด กูเพิ่งเกิดใหม่ เพราะกูเป็นอมตะ
โอ้โห อมตะพี่
ช่วยหนูหน่อยค่ะหน่อยเร็ว
ไม่กล้า เพราะกูจะตัดไม้ทำลายป่า มึงอย่าให้กูไปเปลี่ยนเกเดอร์นะ
เร็วค่ะหนูหน่อย
ไม่ต้องฆ่าพี่
โอ้โห
ไอสัตว์ ยิง10 ชาติยังไงก็ไม่โดน
โปรดอย่าขยับ
ของไม่ดีของมันดีธนู
เอาไปเลยแอปเปิล ลูกธนูไปเซตตั้งแต่ธนูเสกให้ ครับลูกธนูอยู่ไหนวะ
แม่มาแล้ว
ลูกธนูบ้าวเรียบร้อย ปึกบ้าเอ็ดไปเลยเอาของที่พี่เอาที่พี่ใช้ไป
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มาสิเจ้าอ่ะดาบ
เดี๋ยวก็
คิดจะสู้ได้หรือ
โอ้โห
มีระเบิดมั้ง
เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้มา survival ใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือมานั่งเล่นยิงพับเล่นๆใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
เนื่องจาก
ยูไหม
แล้วมีคดีกับพับเยอะเหลือเกิน
เดี๋ยวดิ
เอ้ยพี่อยากูจะ QS
โอ้โหอ้อนมาพับ
อ่ะ
พับตีพี่กับเอ็ดมากี่พาร์ทแล้วพาร์ทนี้นั่งทำเล่นๆกันมาฆ่าพับ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ใช่
แต่จริงพับไม่เคยอยู่ในคลิปเลยนะแล้วคนอื่นไม่รู้ว่าพับชอบฆ่าใครมั่งชอบฆ่ามาเล่นอะไรไม่เคย survival ฆ่าคนอื่นอย่างเดียว
นี่คือที่กู ครับพี่
เออทำเถอะตามใจอ่ะ
นี่คือวิธีกูครับผมพี่ไม่มีวันเห็นผม
ไม่เห็น <laughs> ออกเซิร์ฟซะขนาดนั้นอ่ะ เอ็ดมาเราตั้งป้อมให้ใหญ่ๆกันมา
อะไร
เฮ้ยทำไมใช้บล็อกนั้น
เอาวันไหนดีวะ
บล็อกที่พี่พับขุดไม่ได้
มึงแกคิดอย่างนี้เลยเหรอ
เอาอะไรดีกว่า
โหดไป อย่าพึ่งดิอย่ารีบอย่ารีบครับเท้าอย่ารีบอย่ารีบ
กูใส่บอกเราเชื่อกูไหม
ตามใจอะตามใจอะบู๊ว้าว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 ว้า
ไปเลย
โอ้โหบูทว่าอะไร
โอเค
เอาไปเลยเอสไป
กูบินได้
บินได้เหรอ
เฮ้ย
กลัวสกินไหนดีวะ
เอ้ยไอ้เคี้ยปลาไม่ได้วะเฮ้ยอย่าเอส
ไม่มีใครรู้ว่ากูคือใคร
ไม่ คือคน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันใช้
ไปจำบนเขากัน
อ่ะไปเลยย้ายบ้านย้ายบ้านครับไปตั้งป้อมฆ่าพับเดี๋ยวพับมันก็เข้ามาเองครับ เซิร์ฟ EP
โอ้ยหนูหาที่แอบนะ
part ชื่อว่าอะไรเด ฆ่าพับ EP 1
เออพี่พีแบบนั้นแหละ
กลัวตัวอะไรดี เอนเดอร์ดากอน
มีด้วยเหรอ
เร็วมาได้
มีดูน่ะ
อ๋อ skin ก็ว่าอะไรหรือว่า
ฮีโร่บายอัน
จะเสกเลย แป๊บครับ ขโมย skin คน
มัว มัวชิงชิงชิงว้าว พี่ ตัวอะไรวะ
อ๋อไอ้ skin ไอ้เจมันใช้อยู่
ช่างแม่ง
เฮ้ยห้ามเขาห้ามสกอป skin มันใช้แล้วนะครับ ดูพี่เซยังไม่เคยสกอป skin ใครมาใช้เลย
เหรอ
เออ
จริงอ่ะ
กินตัวเองล้วนๆทุก skin นะที่พี่สร้างอ่ะ
นี่แกนสตาร์สตีฟ สตีฟเอ็กมา คิปเปอร์โอเวอร์โว โอเวอร์ลอดเอนเดอร์สูตร วอกซี่เลดดี้ไฟเออร์แมน เนี่ยที่พี่บอกเสียตังค์เสียตังค์พ่อ สปริงแท็บ
ของโค้ดอาร์ตทีวี หรือโค้ดอาร์ตเอวีเรียกตามใจครับ
โหผมรู้แล้วอะไร
ได้แหละ ดีอ่ะ
ผมรู้แล้วใช้ skin อะไรดี พี่วี
อะไรครับ
อยากเห็น skin ผมไหม
ไม่อยากอะ
โอ้กูตาย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
แอบอยู่
อยากเห็น skin ผมป่ะ
จ้า
เอาละว่าล้อมรอบตรงนี้ครับแม่งเกิดเลย
Hello
โอ้ skin นั้น <laughs> โอ้ นัดเดียวจอครับ
อ้าวเลือดกูเหลือหนึ่งหัวจ้า
sniper rifle ในตำนาน
หวัดดีพี่
ใครขุดวะ
ไหนวะ มันแอบเว้ยมันแอบ
หวัดดีครับพี่ พี่หวัดดีเห็นเปล่าผมใครผมสตีฟแล้วพี่
เธอตีลังกาเหรอวะ
ใช่สตีบ้านบอก
ทีละการแล้วบอกใครหัวมันขยะหัวมันขาดหัวขาด หัวขาด คนหัวขาดตีมัน เอ้ยเอ็ดเออ
เดี๋ยวข้าเป็นพับบอก
พอมากันแล้ว
พี่หวัดดีเป็นไร
กลัว กลัวมึง
เอสหวัดดีหวัดดี
เอ็ด
เหี้ย
เออกู stream กู stream นะ กู stream นะรู้จักกูเปล่า
ตีใช่ไหม
รู้จักกูเปล่า
รู้จักกูเปล่า
กูเปล่ากูเปล่า อะจบอะจบอันน่ะอันน่ะอันน่ะ
เอ้ยแขกจะตายทำไมเอือไปคน เฮ้ยจบคลิปเพียงเท่านี้